ข่าวใหญ่สะเทือนวงการอาหารโลก ราเมงไทยสร้างตำนานบทใหม่ Shindo Ramen ร้านที่ว่ากันว่าจองยากที่สุดในไทย บุกประเทศญี่ปุ่นสำเร็จแล้ว Shindo Ramen ได้รับเกียรติให้ไปเปิดสาขาแรกอย่างเป็นทางการ ณ พิพิธภัณฑ์ราเมงชินโยโกฮาม่า และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันแรกคือ ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน คนญี่ปุ่นแห่ต่อคิวยาวเหยียด ต้องรอถึง 45 นาที เพื่อลิ้มรสราเมงสัญชาติไทย นี่คือการตอกย้ำความสำเร็จที่ไม่ได้มาง่ายๆ จนสื่อใหญ่ของญี่ปุ่นอย่าง ANN News CH ต้องยกเป็นข่าวร้อน และกล่าวถึงราเมงไทยนี้ในฐานะสไตล์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกของราเมง
ความสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดจากความมุ่งมั่นของคนไทยสองคน คือคุณโจ ชวพล ลีพิพัฒน์ไพบูลย์เจ้าของร้าน และพาร์ทเนอร์คุณดิว จุดเริ่มต้นของเชฟโจนั้นไม่ได้มาจากโรงเรียนสอนทำอาหารโดยตรง เขาเคยเป็นอดีตวิศวกรที่ประสบภาวะหมดไฟ และตัดสินใจไป set zero ค้นหาตัวเองที่ญี่ปุ่น ที่นั่นเอง เขาได้ตกหลุมรักความซับซ้อนของราเมง จากการเป็นแค่อาหารราคาถูก กลายเป็นการศึกษาอย่างจริงจัง เพื่อสร้างราเมงในแบบฉบับของตัวเอง ร้าน Shindo Ramen หรือที่แปลว่าวิถีใหม่ ได้พิสูจน์ฝีมือมาแล้วก่อนหน้านี้ ด้วยการเป็นร้านจากต่างประเทศร้านแรก ที่สามารถผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ในการแข่งขันทำราเมงระดับประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว การมาเยือนญี่ปุ่นครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การมาเปิดร้านธรรมดา แต่คือการกลับมาในฐานะผู้ชนะ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้ราเมงไทยชามนี้ สามารถครองใจนักชิมถึงถิ่นกำเนิดได้ นั่นคือชินโดสไตล์ การรังสรรค์รสชาติที่ผสาน DNA ของสองสัญชาติเข้าไว้ด้วยกันอย่างกล้าหาญ หัวใจสำคัญอยู่ที่น้ำซุป ที่ใช้ base จากหอยอาซาริ ซึ่งเป็นหอยตลับของญี่ปุ่น แต่ถูกปรุงรสด้วยเครื่องปรุงหลักของครัวไทย คือน้ำปลาที่หมักจากปลาสร้อยกว่า 2 ปี และซอสหอยนางรม ผลลัพธ์ที่ได้คือ รสชาติที่มีมิติ หวาน หอม นุ่มนวล และกลมกล่อมอย่างเหลือเชื่อ ลูกค้าญี่ปุ่นที่ชิมแล้วต่างยอมรับว่า มันคือรสชาติใหม่ที่มีกลิ่นอายไทยเข้ามาผสมผสานได้อย่างลงตัว จนพวกเขาต้องซดน้ำซุปจนหมดชาม ไม่เพียงเท่านั้น เส้นราเมงของร้านยังถูกออกแบบพิเศษ โดยใช้วัตถุดิบชั้นดีจากฮอกไกโด ให้มีความนุ่มและเบา ซึ่งตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ไม่ชอบเส้นเหนียวแข็งของราเมงสไตล์ญี่ปุ่นบางแบบ ความมั่นใจในรสชาติครั้งนี้ เกิดขึ้นหลังจากการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น โดยได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์ชาวญี่ปุ่น รวมถึงคุณชิโอะ ซาโนะ ภรรยาของราเมงโนะโอนิ หรือปีศาจราเมง ซึ่งเชฟญี่ปุ่นที่ฝึกสอนถึงกับกล่าวว่า ทั้งคุณโจและคุณดิวกำลังสร้างสไตล์ใหม่ของราเมงระดับโลกขึ้นมาแล้ว Shindo Ramen ยังนำซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปสร้างความประทับใจในญี่ปุ่นอีกด้วย นั่นคือเมนูขนมหวานไทย อย่างขนมถ้วย ที่ถูกนำไปจำหน่ายในฐานะเมนูลับ Secret Menu ในร้านราเมนที่ญี่ปุ่น นี่คือการทำให้คนญี่ปุ่นได้รู้จักอาหารไทย ในรูปแบบที่คาดไม่ถึงและน่าสนใจที่สุด ความสำเร็จในครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณโจและคุณดิวมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะเปิดร้านถาวรในญี่ปุ่น และขยายชินโดสไตล์ให้กลายเป็นสไตล์ราเมงที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก จนชื่อชินโดเกะ ตระกูลชินโด เป็นที่รู้จักเทียบเท่ากับราเมงตระกูลดังอื่นๆ นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยที่ใช้ความมุ่งมั่นและหัวใจ ผลักดันอาหารไทยให้กลายเป็นราเมงที่คนญี่ปุ่นต้องต่อคิวรอด้วยความตื่นเต้น ฝากติดตามช่องกรองมาเล่าสำหรับเรื่องราวสุดฮอตจากญี่ปุ่นและเอเชียแบบนี้อีกนะครับ